ปุ๋ยสูตรพิเศษนี้เยี่ยมมากจริงๆท่านผู้ชม ดูครับเราใช้แค่สองช้อน เห็นไหมอ้วนอวบแข็งแรงจริงๆใบก้าน แตกยอดได้ดีมากท่านผู้ชมรีบทำตามเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เราใส่มะละกอใส่พริก ใส่ได้ทั้งนั้นนะครับ ต้นเล็กๆเราก็ใส่ประมาณสองช้อนนะครับ หรือสามก็ได้ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ เราก็รดน้ำตามเลยนะครับ เราใช้นะครับช่วงเช้าก็ดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับพริกนะครับนี่เห็นไหมครับ พริกก็ใช้ได้ ลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรง โรคพืชก็หายเกลี้ยงเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำเลยนะครับสูตรนี้นะครับเราขั้นตอนไม่มากนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับก็ใช้ถ่านนะครับถ่านที่ละเอียดแล้วยิ่งดีนะครับ ก็บดตำให้ละเอียดนะครับหนึ่งส่วน แล้วก็เปลือกไข่ที่แห้งแล้วหนึ่งส่วนนะครับ ก็ทำเลยนะครับ ใครๆก็มีนะครับ ในครัวมีทั้งนั้นเลยนะครับเก็บไว้นะครับเปลือกไข่นะครับทำแล้วเห็นผลจริงๆนะครับ อย่าช้านะครับทำตามได้เลยนะครับ พอตำละเอียดนะครับ เราก็สามารถที่จะเทรวมกันแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับสูตรนี้ไม่ต้องหมักอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับ เราไม่ได้นับนะครับมีกี่ฟองแต่เราตวงใครจะใส่เยอะใส่น้อยในภาชนะก็ได้นะครับแต่ใส่หนึ่งต่อหนึ่งก็ดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตวงแล้วเราก็ใส่ภาชนะที่จะคลุกเคล้าได้ง่ายนะครับ เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็เตรียมถ่านนะครับถ่านที่บดละเอียดแล้วยิ่งดีนะครับ หรือถ่านที่อยู่ก้นถุงนะครับ อันนี้ก็เป็นเศษถ่านเหมือนกันนะครับ เราก็มาบดมาตำนะครับให้ละเอียด เพื่อจะง่ายในการทำเป็นปุ๋ยนะครับ เห็นไหมครับวิธีทำไม่ยากเลย ก็เทรวมลงใส่ในถังเพื่อจะได้ง่ายในการผสมนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ตามด้วย ขาดไม่ได้นะครับ ผงชูรสนะครับ เสริมธาตุอาหารได้ดีมากนะครับเนี่ย ลงไปเลยนะครับ เราทำแล้ว ก็สามารถ ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องหมักนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แตกยอดกิ่งก้านสาขาต่อไปนะครับก็จะเป็นดอก ออกดอกแล้วนะครับ นะครับออกดอกแล้วนะครับเริ่มออกดอก แตกยอดได้ดีมาก เห็นไหมครับ อวบอ้วนแข็งแรงท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเรานำเสนอนี้นะครับนำเสนอสิ่งดีๆท่านผู้ชม ทำตามก็เห็นผลแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือแนะนำสิ่งดีๆนะครับด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจและก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ